สวัสดียามเย็นนะครับ วันนี้ก็มาปลูกดอกกุหลาบนะครับ สวนหน้าบ้านนะครับ นี่มาดูผักกาดนะครับ ผักกาดนะครับ ต้นเล็กๆนะครับ แมงเริ่มลงนะครับตอนนี้เราจะมาฉีดด้วยน้ำส้มผลไม้ครับ อ่าฉีดไปเลย นะครับฉีดครับแมงเริ่มลง ผมจะฉีดตอนเย็นนะครับ เพื่อไล่ตอนเย็นนะครับ อันนี้ต้องลองนะครับสูตรผม จะฉีดตอนเย็นนะครับ ฉีดไปนะครับ นี่ดอกกุหลาบเพิ่งปลูกไปเมื่อกี้นะครับ นี่สีเหลืองนะครับสวยงามนะครับนี่ครับ ปลูกกับแปลง ผักกาดครับนี่สีแดงนะครับ นี่เป็นสีเหลืองนะครับ นี่ก็สตรอเบอรี่ครับ นี่เริ่มติดผลแล้วนะครับ อ่าสตรอเบอรี่หน้าแล้งนะครับ นี่ก็สวนหน้าบ้านครับแปลงสตรอเบอรี่ก็เริ่มล้มไปแล้วครับ นี่ฝรั่งครับจะไม่สวยหน่อยครับหน้าแล้งครับผิวจะไม่ดีนะครับ เขาไม่ได้ห่อครับเนี่ย มาดูนี่ครับ อ่า นี่สตรอเบอรี่นะครับ เริ่มติดผลแล้วนะครับ นี่เริ่มติดผลกันละ มีไม่เท่าไหร่ครับตอนนี้จะ ผมว่าจะขึ้นแปลงใหม่อยู่นะครับ รอชุดนี้ออกลูกนะครับ นี่ครับเวลามันจะติดผลจะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงกลางจะออกช่อนะครับนี่จะออกเป็นดอกนะครับ เป็นดอกพอดอกสลัด หมดแล้ว ก็จะเป็นผลนะครับนี่คือสตรอเบอรี่ที่จะออกไปนะครับ เห็นไหมครับนะครับ เดี๋ยวจะมืดนะครับต้องถ่ายไว้ก่อนนะครับ นี่คือแปลงสตรอเบอรี่หน้าบ้านนะครับ นี้ที่เราจะมาเพาะไว้นะครับ จะมาเพาะไว้ เป็นแม่พันธุ์ครับต้นแม่พันธุ์ครับคัดเลือกไว้นะครับ มันจะเป็นพันธุ์พระราชทานแปดสิบนะครับ นี่ก็ จะออกลูกแล้วนะครับ นี่คือจะทำเป็นแม่พันธุ์ครับเริ่มใหม่เลยนะครับ เริ่มใหม่หมดเลย แปลงสตรอเบอรี่ นี่ก็จะเป็น แปลงผักเล็กๆหน้าบ้านนะครับ ที่ทำกินภายในบ้านนะครับ ตอนนี้กระหล่ำ กระหล่ำก็จะหมดแล้วนะครับ ที่เหลือนี่จะเก็บไว้กินนะครับ อ่า เก็บไว้กินนะครับ ดู นี่นะครับ ดูแมลงมันกัดนะครับ นี่ครับ แมลงเพียบเลยนะครับตอนเย็นนะครับจะมากัดกินตอนเย็นนะครับตอนกลางคืนนะครับ ตอนกลางวันมันร้อนนะ มันจะหลบออกไปนะนี่ครับ นี่ก็หัวใหญ่แล้วนะครับ นี่ก็ ต้นลิ้นจี่นะครับ ตอนนี้กำลังแตก ยอดใหม่นะครับ ลิ้นจี่ครับนี่จักรพรรดินะครับลิ้นจี่จักรพรรดินะครับ เดี๋ยวต้องรดน้ำนะครับเพราะมันแตกออกมาแล้ว นี่มะนาวครับตัดแต่งไป ก็ออกมาแล้วนะครับมะนาวครับ นี่มะนาวแป้นพิจิตรนะครับ อันนี้ก็ติดลูกนะครับ ติดลูกหน่อยนะครับ ส่วนหน้าบ้านจะรกหน่อยนะครับ เพราะไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าอะไรเลยครับ ตัดล้วนๆนะครับ นี่ครับนี่ติดดอกแล้วนะครับ นี่ก็รดน้ำไปเมื่อวานนะครับ นี่ว่าจะรดอีกนะครับ นี่ครับติดดอกแล้ว ก็ได้กินอยู่นะครับ กินเรื่อยๆนะครับอย่างนี้ก็ตัดแต่งให้มัน ดูเป็นทรงหน่อยนะครับ มาดูนี่นี่ก็กระหล่ำนะครับ นี่ตัดไปเมื่อเช้านะครับนี่ เขามาสั่งไปครับ ไปสั่ง เป็นผักกับลาบนะครับ เขาน่าจะทำลาบขายนะครับแล้วหากระหล่ำปลอดสารไปนะครับ นี่ครับมะนาวครับ มะนาวมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ต้นนะครับ ต้น นี่ต้น อะโวคาโดนะครับ สามปีแล้วครับ ไม่มีวี่แววครับว่าจะติดผลหรือเปล่าครับ อ่านี่ต้นที่สี่จะเล็กหน่อยครับต้นนี้ ดินน่าจะไม่ดีนะครับแถวนี้ครับ แต่ก็ติดลูกอยู่นะครับ นี้ยังไม่ได้ตัดแต่งเลยนะครับต้นนี้ ดูใบหงิกใบงอเลยนะครับไม่ได้ตัดแต่งนะครับ นี่ต้น ละมุดนะครับ ละมุดอะไรนะยักษ์พันธุ์ใหญ่ๆนะครับผมก็ลืมแล้ว นี่ต้นน้อยหนาเพิ่งตัดแต่งไปนะครับ เริ่มแตกออกมาแล้ว ยังไม่ได้รดน้ำเลยครับอันนี้ก็ติดผลอยู่ ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่าครับ แต่อันนี้ก็ไปละเรียบร้อยไปละติดพร้อมกันนะครับ พวกนี้ที่เป็นขวดๆนี่ก็เป็นผักหวานครับไม่โตครับ ช่วงนี้มันหยุดการเจริญเติบโตนะครับ ที่เลี้ยงตัวเองให้รอดในหน้าแล้งครับนี้ก็ อะโวคาโดนะครับอะโวคาโดเหมือนเดิมนะครับ อ่า อะโวคาโดนี่ก็ ละมุดก็สวยอะไร มะเลก็สวยนะ ก็นี่ครับ นี่เป็นกระหล่ำครับเป็นกระหล่ำนี้แม่ปลูก ผักไว้นะครับ ปลูกแทรกขึ้นไปนะครับ ไม่ตายตัวนะครับสวนหน้าบ้านครับ กลับมาทางหน้าบ้านครับนี้เป็นข้างทางครับทางเข้าบ้านนะครับ มันก็จะเป็นหอมป๊อปเปอร์นะครับ ทางเหนือเขาเรียกนะครับหรือผัก ผักชีใบเลื่อย ที่เป็นบรอกโคลี่นะครับ ยังไม่เห็นนะครับว่าจะออกหรือเปล่าครับบรอกโคลี่ มีประมาณยี่สิบต้นนะครับบรอกโคลี่นี่ ต้นนี้จะ ไม่สวยนะครับ แค่แกนนะครับ ดูกันนะครับ ยังไม่ออกหัวหัว ยังไม่สร้างหัวนะครับ นี่ก็เป็นผักหวานนะครับทางนี้ ยังไม่ทำเลยหน้าแล้งครับ ต้องเซฟผักไว้ก่อนนะครับ ปลูกไปเรื่อยๆนะครับ ปลูกในบริเวณบ้านครับไม่ต้องไปที่ไหนไกลครับ ทุกอย่างคือ เราเป็นคนสร้างมาเองครับสร้างสรรค์ ให้มันเกิดอาหารปลอดภัยนะครับ เมื่อเรามีอาหารกินนะครับ เราก็ สบายไปเลยครับ ผักบางอย่างนี่เราไม่ต้องซื้อนะครับเราก็หากินเองนี่ก็หอมแป้งนะครับ จะยุบนะครับ ดูทั่วๆกันนี้ผักกาด หว่านผักกาดไว้อีกฝั่งหนึ่งยังไม่ได้หว่านนะไม่รู้จะหว่านอะไรนะครับ นี่ก็กำลังทำโรงเห็ดครับ เห็ดนางฟ้า ไปดูเห็ดนางฟ้ากันนะครับ เพิ่งเปิดไปเมื่อวานนะครับ เปิดต่อไปเมื่อวาน ก้อนแห้งนะครับ อันนี้ข้าวฟ่างครับ นี่ข้าวฟ่างเอาขึ้นก่อนขึ้นมาใหม่ นี่ครับโรงเห็ดนะครับที่ทำให้แสบตานะครับ <laughs> แสบตาทั้งวันเลยนะครับ ข้าวฟ่างยังไม่หมดนะครับ มันก่อตัวขึ้นมาใหม่ โรงเรียนนะอาจจะไม่สวยนะครับ นี่ครับ ทำแบบง่ายๆนะครับไม่ต้องซีเรียสเลยนะครับ ก้อนเห็ดที่ผมเคยซื้อที่ดีที่สุดครับคือที่ลำพูนนะครับ นั้นสุดยอดเลยนะครับ มาอาทิตย์เดียวเปิดนี้ออกเลยนะครับ ออกแล้วได้กินยาวเลยนะครับนั้น ออกเยอะเลยนะครับเขาหยอดเชื้อเยอะนะครับ แต่แถวนี้ผมยังไม่เห็นที่ไหนทำ ยังไม่ ได้ไปหาอยู่นะครับ แต่มันออกเยอะสุดยอดเลยที่ลำพูนนะครับที่ผมเอามาบ้านนะครับ นี่ครับนี่คือลักษณะโรงเรือนเห็ดนะครับ อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ทำแบบพอเพียงนะครับ เราไม่ต้องเน้นอะไรมากมายครับ ขอแค่ เป็นฐานเรียนรู้นะครับระบบน้ำก็ยังไม่ได้ทำเสร็จเลยนะครับ ระบบน้ำ ระบบน้ำง่ายๆนะครับ เปิดน้ำจากโซลาร์เซลล์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์ เดี๋ยวเปิดก่อนนะ นะครับ นี้ จะหกโมงแล้วครับ ต้องตั้งนาฬิกาอยู่นะครับ เดี๋ยวจำไม่ได้ครับตั้ง สิบแปด สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์นะครับโอเค นี่ตั้งเวลาตรงแล้วนะครับ เหลือแต่ทำระบบ ครับ ตอนนี้ปั๊มตัวนี้ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่านะครับจะดูดขึ้นแรงหรือเปล่าครับ ปั๊มตัวเล็กครับสิบสองโวลต์นะครับ สั่งมาร้อยกว่าบาทนะครับต้องลองกันนะครับ นะครับ สิบเก้าวัตต์นะครับ ปั๊มจุ่ม มันก็จะเดินมาครับ เดินมาจากสายแผงโซลาร์เซลล์นะครับ อ่า ต้องทำความสะอาดหน่อยครับ ตอนนี้ยังชาร์จอยู่หรือเปล่าครับดูนะครับ อ่า จะรกๆหน่อย <laughs> ครับ นี่ก็ไฟไปที่นู่นแล้วนะครับ เหลือแต่ ตัวปั๊มครับ ตัวปั๊มยังยังไม่ได้ลองดีนะครับ เดี๋ยวต้องให้เวลากับมันหน่อยครับ นี่ของเล่นใหม่ ครับนี่คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศสวนหน้าบ้านครับโอเคครับยังไงไว้เจอกันนะครับ ในคลิปต่อไปครับวันนี้ ก็ขอสวัสดีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ